วันนี้เราจะพามาเที่ยวหุบป่าตาด ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่มาที่ไหนกัน
มาที่ป่าหุบ
ป่าหูตา
ป่าหุบตาดหรือป่าตาด
ปาก
<laughs> พระครูสันติธรรมโกศล มาเหนื่อยยังคะ
เหนื่อยยังคะ ล้านกว่าคน
เดี๋ยว ลง โอ้
มาเที่ยวช้าง
มีช้างด้วยเนี่ยหุบป่าตาดอ่ะ
นี่มาดูพญาวานอนนู่น
ไหน
ที่มันเหมือนต้นมะพร้าวอ่ะเห็นปะล่ะ
พูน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 น่ะเหรออยู่หน้าผานั่นเหรอแมนแมน
นั่นนั่น ที่มันเออนั่นนั่นนั่น
จันผาอ่ะ
แมนโอ้
จันขาวอะไรเนี่ยต้นหลายตั้งต้นเป็นแสน
ใช่เหรอ
แสนสาหัส
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงดูเข้าไปเหมือน
แสนจริงๆ
เรามี ไก่ตัวเล็กๆนะครับ
นี่ไหน
น้องปายน้องปาย
น้องไปหามาหน่อยดิ
น้องปายเชิญชวนเยี่
mini heart
ยว
นี่
โอ้สวยมากเลยหุบป่าตาด
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า
มืดแล้ว โอ้เราเข้าถ้ำแล้ว
มืดไปละ
กำเนิด หินปูน
นี่อย่างนี้ดีกว่า
โอ้ นานนานมากแล้วที่ไม่ได้เดินเข้าถ้ำ
เออ
มีรู แสงมีแสงมีแสง โอ้
แต่ไม่แพง
ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับหุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี
แต่ไม่แพงนะค่าเข้า
ถ้ำหินปูน
30 บาทเลย
เด็กๆก็ยังอยู่ได้มาเที่ยวได้อากาศไม่ร้อน ไหนข้างข้าว
นี่นี่นี่ นี่
โอ้นี่เห็นข้างข้าวกันไหม เห็นข้างข้าวไหม
โอ้โหโอ้โห
เอ้า
ต่อไปเราจะเข้าไปอีกยุคนึงนี่นี่เข้าไปอีกยุคนึง
ถึง ช่อง ไปยุคเหรอ
เออ
อันนี้จะเจอยุคอะไรอ่ะ
ยุคป่าดงดิบป่าดงดิบ
ยุคดึกดำบรรพ์ไม่มีเน็ต
เอออันเมื่อกี้เราเจอถ้ำหลังคาวใช่ไหมอันนี้เราจะเข้าป่า
สัญญาแล้วค่ะ
เออ
ระวังหินร่วง
เจ๋งก็ถ่ายรูป
ทะลุอุโมงค์มาแล้ว
ถ่ายข้างล่างดีกว่านู่นไปนั่ง
มาเจอป่าจุลศิกเลย
แล้วลงไปล่างมีอะไรรูปอะไรนะ
ป่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูจุลศิก ป่าดิบ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เปล่า
อุ้ย
เปล่า แล้วเดี๋ยวมันมีหินแบบไอ้นี่ไงหินย้อยไง
เสียง อุ้ยเสียงจักจั่น
มันเป็นไอ้นี่ไง
ข้างในเหรอ
ลงชั้น3แล้ว
แล้วแค่นี้ก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็เดินวนแล้วก็มาออกจุดเก่าเนี่ยเห็นไหมทางเดิน
อ๋อเขาให้วนซ้ายฮะ
เออ
วน
ตามรูปภาพเลย
เลี้ยวซ้ายแล้ววนขวาครับ อุปาตาทุปาตา
แล้วก็ไม่มีแล้ว ไม่มีขึ้นแล้ว
ภาพบรรยากาศ
เอาไปให้ช้างสุรินทร์ดู
สิ่งที่เรามองเห็น
โอ้โหเป็นไงร่องหินเนี่ย
ตาดหรือเต้า เป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยวชนิดหนึ่ง
พาเด็กชายเจษฎาเด็กชายเด่นมาทัศนศึกษา
ดอกเป็นดอกช่อแยกตัวผู้ตัวเมีย อยู่ในวงเดียวกับปาล์มนะครับ
เนี่ยถ้าฝนตกมากๆแถวนี้
พาเด็กชายเจษฎากับเด็กชายเด่นมาทัศนศึกษาดูป่า
นี่
แถวเนี้ยถ้าท่วม
ตาล
นี่
เลยนะเล่นน้ำได้เลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้า
ป่าตาด
น้ำลงมาบนเขา
ใครจะเล่น
อันนี้ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
ไก่ป่า
เห็นปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวต้องไปอยู่ใกล้ๆเอ้ยนี่ไก่ฟ้าไง
เจอไก่ฟ้าโชคดี
ไก่ป่า
เออ
กุ๊ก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 
ไม่กุ๊กอะ
กุ๊ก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 
โอ้สวยสวยอ่ะ
เฮ้ยมึงเรียกไม่ถูกไปเรียกกุ๊กได้ไง KFC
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 โอ้โหต้นไม้สูง ต้นพูนทองเอ้ย ภูพร ต้นภูพรเป็นไม้ที่มีราก ใหญ่มาก โอ้โห มีเฟิร์นมีอะไรด้วยเนี่ยกล้วยไม้หรือเฟิร์น สรุปแล้วนี่คือลูกตาดใช่ไหม
ลูกตาว
ลูกเต้า
ลูกตาว
ลูกตาว อุ้ยน่ารักจังเลยใครเที่ย ไอ้ <laughs> อ้วน
ก่อนเลยไป
เชิญชวนมาเที่ยว
มาทัศนศึกษากันเด้อปลูกป่าตาล
เร็วยังอย่าบัง
หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
พาเด็กๆมาทัศนศึกษากัน
เราตอนนี้เราอยู่ในระหว่างหุบเขาของเขาอีกทีอยู่ตรงกลางหุบเขา
ได้ ถ่ายวีโอแล้วจ้า
นี่
ป่าไม้สัก
อะไรนะไม้สักข้างทางนะสุดยอดเลย
ไม้สักข้างทาง
ตอนนี้
วิวสุดยอด
อยู่จังหวัดอุทัยธานี
อยู่ไหนนะ
อุทัยธานีจะไปหุบป่าตาด
อุทัยอะ อุปตะตาลตาดตาดไม่ได้ตาลนะ
หุบป่าตาด ดูนู่นดีกว่าสวย
สวย
ถนนกรุงเทพถนนเมืองไทยนี่สวยทุกเส้นทางเลยอะ
ขออย่างเดียวอย่าตัดต้นไม้ออก
เนาะ
ปล่อยไปตามธรรมชาติรถจะติดก็ช่างมันออกมาต่างจังหวัดไม่ต้องสี่เลนหรอกสองเลนนี่ก็หรูเลือดรู้มาเห่าแล้ว
โอเค เลี้ยวเข้าหุบป่าตาดแล้วครับ
เอาแล้วละครับทางเข้า อันนี้เดี๋ยว section 2เดี๋ยวต่อทางเข้า
ป่า ชีวีวีวาเวย หุบ ป่าตาด อุทัยธานี จอดรถตรงไหนอ่ะ โห แรงแผ่น อาทิตย์ส่อง ไม่ใช่ภูผาที่จับจอง อยาก มองหารัก ฉันทำไม